Ôi, <laughs> thái <kỳ> thái <laughs> ôi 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 <laughs> à, ôi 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 น้องก็กลัวหนูแล้วไปก่อนเร็วไปก่อนเร็วไลจัการอย่าพี่เร็วอย่าไปจุกครึ่งสิกลัวอะไรไปจุกพี่เลยพี่บอกว่ามีไปจาการเลยเร็วจัการกอลีลาหนูกพ่อจับให้พุอจับแล้วจุกเรจุกเวจุกเว เยอะเลยจุบเลจุบิงจุบจุบเยอะไงยะจุบิงจุบองจุบิงจุบิงจุบจุบิงจุบิงจนบจุกิงจุบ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 ิจุบพ่จุบิงจุบจุบิจุบจุบจุบิจุบ โอเคเอาเช่วยพ่อเลยช่วยกัมช่วยแล้วช่วยช่วยอว่่รอยช่อันยา้การทับเลยทั้เลยทับเลยอัยาทับจเลยอันยาจับเวอัยาทับฮึว้า่า่่พ่้องกกันย้วเล อับพิกกี้แบกไปช่วยพ่อหน่อยลว็ิาจับตารพ่อ จะดูขักหรยอเปล่าอะไรเราก็จะบอกอีกท